ไอ้ตามมึงไม่หลงนะ
ไม่หลงครับท่านผมทำงานอยู่มินบุรีนี่ตั้งแปดปีนะท่าน
มึงทำงานอยู่นี่แปดปี
ใช่ครับ
เอ้ยกูโล่งใจหน่อย
อ๋อว่าจะไปทางไหนตัวครับท่าน
ฮะ
ไปทางไหนตัวครับ
กูเข้ากรุงเทพครั้งแรก
อ๋อ
มึงแปดปีมึงยังไปไม่เป็น
ใช่ครับท่าน
เวียนกรรมละ จี พี เอส เลยอย่างนั้น
โอเคครับท่านไกลเลยเนาะ
ไกลแล้ว
ท่านครับ
ฮะ
ท่านเคยมาภาคกลางไหมครับ
แถวมีนบุรีแถวนี้นะ
ใช่ครับ
กรุงเทพนี่นะ
ใช่ครับ
กูก็บอกแล้วมาครั้งแรกแต่ว่ากูเคยมานนทบุรี
ท่านมาทำงานเหรอครับ
อ่าอยู่บางขวางติดคุก
ว่าไปอีกแล้ว
ครับตอนนี้เราก็มาถึง มีนบุรีนะครับร้านป้ายที่ประธานฮ่าง สั่งทำป้ายไว้นะครับถ้าไม่สวยจริงนะไม่มาถึงไกลขนาดนี้นะครับนั่งรถสิบชั่วโมง หน้ายังไม่ล้างเลยนะครับน้ำยังไม่ได้อาบ แต่ก็อยากชมป้ายแล้วครับว่าสวยขนาดไหน เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับแล้วก็ไปรู้จักเจ้าของร้านนะครับผม ชื่อร้านบริษัท N Design นะครับ ครับผมตอนนี้เรามา ถึงร้านแล้วนะครับมีเจ้าของร้านสวัสดีครับผมสวัสดีครับขออนุญาตติดไมค์ด้วย
ครับผม
คนคนอีสานคือกันนี่บ่ครับ
แมนครับ
คนบ้านไหนเนาะ
คนขอนแก่นครับ
โอ้ขอนแก่นครับผม
ครับ ชุมแพพุ่นล่ะ
ครับระยะทางจากนครพนมมามีนบุรีนี่ใช้เวลาเดินทางนะครับ สิบชั่วโมงนะครับ ที่มาเพราะว่าเห็นใน ในเพจบ่ใน
ครับแมนในเพจ
ที่ส่งไปให้ครับพี่ชื่ออะไรเนาะ
ต้นครับ
ชื่อต้นเนาะครับขอให้พี่ต้นแนะนำนะครับไปไปดูป้ายเนาะอยากเห็นแล้ว
ครับไป
ครับผม น้ำไม่ต้องอาบกันแล้ววันนี้ดูก่อน ไอใช้เวลาทำประมาณกี่วันครับเนี่ย
สี่มือครับ
สี่มื้อเนาะ
แมน
โอ้สี่มื้อราคานี่ประมาณเท่าไหร่ครับป้ายนี้
อยู่ประมาณสี่ห้าพัน
โอ้บ่แพงเนาะ
ครับ
โอ้ราคาไม่แพงราคาย่อมเยา
ครับเป็นราคาโรงงานผลิตโรงงาน
นะครับ แล้วถ้าอยู่ต่างจังหวัดถ้าสนใจอยากได้นี่ ส่งส่งให้ไหมครับ
ส่งครับผมส่งทั่วไทยครับ
ส่งเนาะ
แมน
ช่องช่องทางติดต่อทางไหนครับชื่อเพจว่า
ชื่อเพจว่ารับทำป้ายโฆษณาของ N Design ครับ
N Design นี่เลยนี่ขึ้นไว้ตรงนี้แล้วนี่
แมน แมนครับ
นี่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 ตรงนี้ขึ้นไว้ให้แล้วนี่อันนี้คือเสียบปลั๊กบอกครับหรือจะอะไรนี่ระบบไฟ
อันนี้ระบบไฟต่อไอ้
อ๋อ
หม้อเออหม้อ หม้อแปลงไฟ
ถ้าสมมุติเราซื้อไปติดตั้งเองสามารถต่อเองได้เลยมันบอกครับ
แมนครับ
ไม่ต้องไม่ต้องให้ช่างก็ได้เนาะครับ
แมนแมนจะบอกวิธีต่อครับ
โอ้ โอ้แนะนำวิธีต่ออย่างละเอียดถ้าข้อความเพจมาก็ได้เนาะ
ครับผม แมนครับ
ครับผม
หรือว่าที่ติดต่อเบอร์เบอร์โทรโดยตรงแล้วก็ได้ครับ
ครับเบอร์ยังครับ
ศูนย์แปดห้าเก้าหกสี่เก้าหกหนึ่งสอง
ครับผมช่างต้นนะครับ หรือพี่ต้นนะครับ
ครับ ต้นมินบุรีครับ
ต้นมินบุรีทักมาได้โทรมาได้นะครับพี่พี่ต้นครับไอ้ช่างฝีมือดีที่สุดนี่คนไหนครับนี่
ครับผม มามามา
อ๋อ
นี่คนนี้แหละ
ไอ้ ซื้อมาจากไหนครับนี่
ทองใสครับ
ทองใส
ครับ
โอ้เรื่องมุมมงเลยเนาะ อายุเท่าไหร่นะครับนี่
สี่สิบเอ็ดครับ
เอา เท่ากันกับประธานห้างเลย แต่ว่าทองใสนี่จะไปกว่าเลยเนาะเออมามานั่งคุยกันก่อนนั่งคุยกันก่อน
ตัวจริงนี่คือรอแท้
ฮะ
ตัวจริงคือรอแท้
อ๋อตัวจริงเหรอครับผมขอบคุณครับ
แล้วลูกได้เมียเองล่ะ
ฮะ ลูกเมียก็มีแต่เมียยังไม่มีลูกครับ
กินข้าวกินปลามาหรือยังอ่ะ
อย่าไปตีปากพนักงานดู
เพื่อถามมาบอกว่า
อ๋อหยอกหยอกที่จริงก็ยุ่ไล่เลี่ยกันเนาะ
ครับครับ
นี่ครับช่างฝีมือดีเลยเนี่ย เนาะ เวลาติดตั้งก็ออกไปติดตั้งให้ใช่ไหม
ครับ
ออกไปติดตั้งตามสถานที่ต่างๆบางวันก็เจ้าของที่เขาจ้างมาก็ซื้อเหล้าซื้ออะไรให้กินก็กินไปเนาะ
ครับ
เมา
เมาทุกวัน
ดูสภาพคนแล้วเมา เออ ขอบคุณมากที่ที่เอาป้ายให้นะโอ้ขอบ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 คุณทองใสมากนะครับที่เอาป้ายให้นะครับ ขอบคุณครับผม เอาคืน โอ้แสดงว่าเงินเดือนต้องดีนะครับบรรยากาศร้อนก็
ชาร์จ
คุณภาพงานก็ยังออกมาดี ขออนุญาตถอดเสื้อนะร้อนไม่ไหว
ให้ตอบจะได้นะ อืม ไม่อยากกันนะ ใส่ ที่มอบหมอให้นะครับแต่ว่าหมอคนละโตครับ
โอ้หม้ออันนี้คือหม้อสำหรับควบคุมไฟตัวนี้
ครับ ควบคุมไฟ
โอ้
มีบวกมีลบ
แก้แก้ได้อยู่ครับเนี่ย
แก้ได้ครับเพราะว่า
ผมสามารถติดติดตั้งเองได้เลย
ครับ
โอ้ โอ้อันนี้ตากฝนได้บ่บ่ได้
ได้ครับ
ฮะ
ก็ได้
บ่ได้เนาะ แต่ว่าเราต้องเอากล่องตัวนี้
จะมีทำกล่องอีกตัวหนึ่งครอบ
ครอบบอกไม่ให้โดนฝน
ครับ
แล้วก็ค่อยต่อสายไฟออกไป
ครับมันจะมีสายลบสายบวกนะสายไฟ
โอ้
นี่สายบ้าน
ป้ายหนึ่งก็ใช้กล่องหนึ่ง
ครับมีไฟบ้าน
โอ้
นี่บวกลบนี้เป็นไฟไฟเข้าตู้
จะไปอยู่ด้วยไหม เอาไปอยู่ไปอยู่กับประธานดีกว่าเนาะ
ให้ผมไปอยู่อ่ะ
หรือไม่ต้องอยู่หรอกนี่นะอืมเนาะ
อืม
ไปถ่ายคลิปเลย ลูกพี่ใจดีไปอยู่กับประธานห้าง อืมสวยเลยนะนี่ดูใกล้ๆครับผมสวยมากถูกใจมากครับคุ้มค่านะครับกับการเดินทางมาสิบชั่วโมงเนาะมาได้ป้ายสวยๆแบบนี้นะครับผมครับผมก็ฝาก เอ ฟ ซี ประธานห้างนะครับใครที่สนใจป้ายนะครับอยากมีป้ายนะครับหรือจะแนะนำให้เพื่อนนะครับป้ายสวยๆป้ายไฟนะครับติดบ้านหรือว่าจะติดพวกคาเฟ่ทุ่งนาหรือว่า จะเป็นห้างร้านหรือว่า ต่างๆนะครับร้านค้าร้านขายนะครับติดต่อมาที่ที่เราแปะไว้ให้นะครับทางเพจแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์เนาะเดี๋ยวจะให้พี่ต้นฝากร้านสักหน่อยนะครับ มึงก็เอาไม้มานะมีไม่ได้เว้าอย่างนั้น